สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Study Time Story นะคะ กับ J The State Time ค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการนะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ ได้ทางเพจ The Study Time และ The State Time ค่ะ แล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time และ The State Time นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับสาวสวยคนหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยงรวมทั้งชอบมีความชื่นชอบในการทำจิตอาสา แล้วไม่พอค่ะปัจจุบันนี้นะคะ เธอยังประกอบอาชีพเป็นนักแสดงอิสระอีกด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเธอคนนี้กันค่ะ กับคุณสุพิชญา ณ สงขลาหรือว่าคุณโอค่ะ และตอนนี้เจก็อยู่กับคุณโอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณโอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณโอ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย เจอยากให้คุณโอช่วยแนะนำตัวสักหน่อยนึง เพื่อนๆน้องๆ หรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาจะได้รู้จักคุณโอกันมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเชิญคุณโอแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อโอนะคะ สุพิชญา ณ สงขลาค่ะ ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ก็เรียกว่าความสดใสทะลุจอมากเลยวันนี้ นะคะ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันดีกว่า คุณโอในตอนช่วงมัธยมใช่ไหม คุณโอเรียนอยู่ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย
ค่ะ
จะอยากถามว่าในตอนนั้นที่คุณโอเรียนสมัยมัธยมชีวิตในรั้วโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยคุณโอเนี่ย คุณโอมีการทำกิจกรรมหรือว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อืม คือตอนโออยู่สามเสนวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
โอเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมเหมือน เราไม่ได้อยู่ในสภานักเรียนนะแต่ว่าเราเป็นตัวแทนหัวหน้าห้องเข้าสภานักเรียนเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็พอมันมีกิจกรรมอะไรเข้ามาที่โรงเรียนนะคะเราก็จะเป็น เหมือนเป็นตัวแทนในกิจกรรมนะคะไปแทบจะตลอดเลยค่ะอืม
ค่ะ ก็คือเรียกชอบทำกิจกรรมถูกไหม
ก็
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วในกิจกรรมในตอนช่วงนั้นในช่วงที่คุณโอเรียนมัธยมตอนนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างที่แบบว่าเอาแบบที่คุณโอรู้สึกว่าฉันประทับใจจังเลยกิจกรรมเนี้ยมีบ้างไหม
โอ้เยอะเลยค่ะมีทั้ง กิจกรรมของทางโรงเรียนก็คือเหมือนแบบช่วงรับน้องเนาะจัดกิจกรรมให้น้องมีพวกกิจกรรม พวก รักโลก
ค่ะ
เหมือนว่ากิจกรรมเพื่อ จัดกิจกรรมให้น้องๆได้รู้ว่า เราต้องประหยัดน้ำยังไงประหยัดไฟยังไงเพื่อที่ว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเพื่อแบบ ของที่โรงเรียนนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่ไปร่วมกับทาง ข้างนอกด้วยก็จะมีเป็นค่ายอาสาค่ะช่วย มันมีเป็นค่ายของ กิจกรรมอาสาของมูลนิธิประเทศไทยใสสะอาดค่ะหนูก็เข้าไปทำกิจกรรมด้วย
ค่ะ อืมก็
ก็ตอนที่ไปที่นั่นคือก็ได้รางวัลมาด้วย
อืมเรียกว่าก็ มีความ เจมีรู้สึกว่าน่าตอนนั้นน่าจะเรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรมเลยถูกไหมแล้วถามต่อแล้วเรื่องการเรียนน่ะแล้วเราแบ่งเวลายังไงอะตอนนั้นเห็นว่าเพราะคุณโอดูแบบเออมีความชอบกิจกรรมมากๆเลยแล้วเรื่องการเรียนอย่างนี้เราแบ่งเวลายังไงให้มันไปด้วยกันได้
ใช่ค่ะ คือเราก็มีตอนเราเรียนเราก็เรียนค่ะตอนทำกิจกรรมเนี่ยช่วงเวลาที่เราไปทำกิจกรรมอ่ะเราก็มีเพื่อนๆคอยช่วยคอยดูว่าเรามีการบ้านอันนี้นะมา
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำยังไงส่งครูวันไหนอะไรแบบยังไงบ้างอะค่ะพอกลับมาเราก็ทำกิจกรรมทำ เรียนต่อทำการบ้านต่อส่งอาจารย์ไปก็ปกติค่ะได้อาจารย์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่มันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนแล้วก็เป็น ตัวแทนของโรงเรียนด้วยอาจารย์ก็เลยไม่ได้ว่าอืม
ก็เรียกว่าตอนสมัยมัธยมก็คือเราก็ทั้งถึงเวลาเรียนเราก็เรียนแล้วก็เรียกว่าในช่วงทำกิจกรรมมีเพื่อน
ใช่ค่ะ
support มีเพื่อนแบบว่าอ่ะเธอไม่อยู่เดี๋ยวฉันช่วยดูตรงนั้นตรงนี้ให้แล้วก็อาจจะมีสอนการบ้านหรือบอกกันต่างๆว่าโอเคมีงานนี้นะงานนี้นะก็ทำให้เราสามารถที่จะตามเพื่อนในห้องเรียนทันถูกไหมโอเคงั้นเจ๊ถามต่อเห็นว่าคุณโอเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เลือกเรียนในระดับปริญญาตรีที่คณะวิทยาศาสตร์เอกคหกรรมสาขาอาหารแล้วก็โภชนาการใช่ไหมเจะอยากรู้
ใช่ค่ะ
ว่า คุณโอสนใจอะไรในสาขานี้คุณโอถึงเลือกที่จะเรียนในสาขานี้อะค่ะ
อืม ค่ะคือ สาขานี้มันเป็นเกี่ยวกับคหกรรมศาสตร์ค่ะแล้วโดยปกติตอนเด็กๆเนี่ยคือโอชอบที่จะทำอาหารตั้งแต่แบบอยู่กับคุณแม่และอยู่กับที่โรงเรียนก็เข้าชมรมทำอาหารแทบจะตลอดอะค่ะก็คือ
ค่ะ
มันจะมีชมรมพ่อครัวแม่ครัวตัวน้อยตั้งแต่ช่วงม.1 ถึงม.3อ่ะเราก็เข้าตั้งแต่ม.1 ยันม.3 เลยพอม.4 ม.5 ม.6 เราก็เข้าเราก็คือแบบ
ค่ะ
ชอบที่จะทำอาหารทำขนมกับทางโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยว่าเออมันเป็นความชอบของเราเราก็เลย เข้าไปเรียนในคณะนี้ซึ่งเกี่ยวกับอาหารทำอาหารด้วยแล้วเราก็มีความสุขที่จะได้เรียนแล้วก็ทำอาหารไปด้วยค่ะ
อ๋อคือเดี๋ยวนะคือสาขานี้คือเราเรียนเราต้องทำอาหารด้วยใช่ไหมคือเจเข้าใจ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากการทำอาหารเนี่ยคือ มีการเรียนเกี่ยวกับด้านอื่นๆอีกไหมในตัวสาขานี้
คือคณะอันเนี้ยคนอื่นเขาอาจจะสับสนกับ food sci ค่ะซึ่ง
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่ามันเป็น food sci นะมันจะเป็น แนวนักโภมากกว่าค่ะนักโภชนาการแล้วก็ทำอาหารให้ คนไข้คนป่วยด้วยค่ะแบบ
อ๋อ
มันจะแบบแบ่งแยกได้สามสาขาก็คืออาหารและโภชนาการการกำหนดอาหารและโภชนาการค่ะแล้วก็มีอีกอันนึงก็จะเป็นสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม แยกเป็นสามอันซึ่งของโอเนี่ยจะอยู่ในอาหารและโภชนาการจะเน้นไปทางการทำอาหารแล้วก็มีการวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
อืม อ๋อ คือเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชื่อเขาคณะว่าเป็นคณะวิทยาศาสตร์มันเลยอาจจะทำให้คนเกิดการเข้าใจผิดกันบ้างเล็กน้อยว่าเออหรือว่าจริงๆมันเหมือนหรือว่าจริงๆแล้วสาขานี้คือเหมือน
ใช่ค่ะ
food sci หรือเปล่าอ๋อจริงๆก็คือเราเรียนเราคือเราต้องลงมือทำอาหาร ว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมเราก็คือต้องลงมือทำอาหารแต่เรามีบวกขึ้นมาเพิ่มคือเรารู้ในเรื่องของคุณค่าโภชนาการต่างๆที่เราจะทำยังไงให้อาหารเหล่านี้มันดีต่อสุขภาพของผู้ป่วยหรือว่าดีต่อสุขภาพของคนที่เขาต้องการเมนูที่
ใช่ ใช่ ใช่
ดีต่อร่างกายเขาถูกไหม
ค่ะใช่
อืมโอเคเข้าใจแล้วนี้โหแสดงว่าคุณโอก็คือ น่าจะต้องทำอาหารเก่งแน่ๆเลยใช่ไหม
ทำเป็นดีกว่า <laughs> ทำเป็นเก่งเก่งไหมแล้วแต่คนชิมค่ะ
<laughs> โอเค โอเคก็คือไม่เอาเป็นว่าทำอาหารได้แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงขึ้นอยู่แต่กับแต่ละคนถูกไหม <laughs> งั้นเจถามต่อเลยอ่ะเรียกว่า
ทำเป็น ใช่
คณะหรือว่าสาขาวิชาที่คุณโอเรียนเนี่ยน่าสนใจไม่พอกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ย คุณโอทำกิจกรรมอะไรบ้างนะตอนนั้นที่คุณโอเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้
ค่ะคือตอนอยู่มหาลัยอะค่ะโอเป็นสันทนาการประจำคณะค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าคนอาจจะดูไม่ออกว่าเอ๊ะสันทนาการเป็นยังไงก็คือพวกที่เต้นแรงเต้นกา <laughs> ข้างหน้า เออ
นึกภาพออกเลย
สอน เอ้ยเราก็จะเป็นอยู่ในโซนนั้นนะคะพวกแบบเออเฮเฮฮาฮาสอนน้องเต้น ให้ความสุขกับน้องๆเวลาน้องแบบเครียดจากห้อง ห้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ที่ เครียดจากห้องไงเนี่ย
อาจจะเป็นแบบว่าไปร้องเพลงเชียร์กันบ้างหรืออะไรกันบ้างอะใช่ไหม
ใช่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 เธอเครียดเครียดจากห้องเชียร์ที่มีพี่ๆเขาดุกันอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นโหมดคลายเครียดอืม
ค่ะ ก็เรียกว่าเราก็คือขออยู่ใน part คนที่มาสร้างความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับน้องๆณตอนนั้นที่เราเรียน่
ใช่ ค่ะ ใช
ในมหาวิทยาลัย แล้วนอกจากนี้คือเจเห็นว่าคุณโอนมีความสนใจในเรื่องของการทำจิตอาสาด้วยใช่ไหมแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นจิตอาสาชอบไปทำอาสาสมัครคุณโอไปเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ยังไงบ้างอะคะ
อืถ้าเรื่องจิตอาสาอาสาสมัครอะค่ะคือเริ่มตั้งแต่ตอน มัธยมแล้วค่ะคือ ทางที่โรงเรียนเนี่ยจะมีกลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าอะค่ะเขาก็จะจัดกิจกรรมอาสาช่วยเหลือชุมชน ก็จะมีแบบบ้านวัดโรงเรียนที่อยู่รวมกันแล้วก็จะให้ความรู้ทั้งผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุมชนนั้น
ค่ะ
ไปอาศัยอยู่ที่วัดเขาแล้วก็ ให้ความรู้เด็กๆนักน้องที่อยู่ในโรงเรียนนะคะทั้ง
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือจะมีรุ่นพี่ที่เขาเรียนเกี่ยวกับหมอเขาก็จะไปให้ความรู้เรื่อง สุขลักษณะต่างๆค่ะแล้วก็
ค่ะ
ก็จะไปทำกิจกรรมกับน้องๆเด็กๆนักเรียนนะคะซึ่งเราก็เป็นตัวตั้งตัวตีในนั้นด้วยคอยหาว่าสถานที่ที่จะไปทำเนี่ยไปทำที่ไหนดีที่น้องๆที่เขาต้องการจริงๆ
ค่ะ
น้องที่เขาขาดจริงๆแล้ว อยากที่จะได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เข้าไปทำตรงนั้นเลยตั้งแต่ตอนม.6 แล้วพอมามหาลัยแล้วเนี่ยคือด้วยความที่เราติดใจ ตอนนั้นเราก็จะหาว่าถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะเข้ากิจกรรมพวกจิตอาสาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะอืม
ค่ะ อืก็คือเหมือนว่าเราแสดงว่าที่เจขอไล่ไทม์ไลน์ก่อนคือเริ่มแรกคือตั้งแต่มัธยมถูกไหมแล้วพอเหมือนลองได้ไปทำปุ๊บรู้เกิดติดใจรู้สึกชอบก็เลย
ใช่ค่ะใช่
ทำมาโดยตลอดเลยมาจนถึงกระทั่งเราเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วย
ใช่
แล้วเจถามหน่อยตอนมีเหตุการณ์ครั้งไหนไหมหรือว่ามีการไปทำอาสาสมัครจิตอาสาครั้งไหนไหมที่คุณโอรู้สึกว่าแบบ เอ้ยประทับใจจังเลยอะหรือว่า ไปทำแล้วรู้สึกว่า สลดใจก็ได้ มีบ้างไหม
อืม ถ้าประทับใจเนี่ยต้องบอกว่าไอตอนเริ่มแรกเลยที่เราอยากที่จะมาทำจิตอาสาเรื่อยๆอะค่ะก็เพราะว่าตอนม.6 เนี่ยแหละคือ ตอนเราไปให้ความรู้น้องไปเล่นทำกิจกรรมกับน้องอะ
ค่ะ
น้องพอเราทำกิจกรรมแล้วน้องเขายิ้มกลับมาแล้วทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออมีความสุขที่เราได้มอบ ความรู้ให้กับน้องแล้วน้องก็คือแบบ ได้รอยยิ้มกลับมาน้องขอบคุณ
ค่ะ
แล้ว สุดท้ายจริงๆเลยก็คือน้องไม่อยากให้เรากลับบ้าน
อืมคือเราไปค้างคืนใช่ไหมตอนนั้นที่เราไป
แบบ ใช่ค่ะตอนนั้นไปค้างคืน7
ทำจิตอาสา
วัน
โอ้7 วันเลยเหรอหนึ่งอาทิตย์เต็ม
ใช่ค่ะ 7 วันไปคือไปอยู่1 อาทิตย์เลยแล้วก็ไปตอนนั้นไปสร้างโรง
ๆค่ะ
ห้องประชุมให้เขาด้วยค่ะแล้วก็ไป คลีนไป renovate ห้องสมุดให้เขาแล้วก็เปลี่ยนระบบประปาค่ะแล้วก็สอนน้องๆตั้งแต่เด็กมไม่ใช่สิตอนนั้นอนุบาลยันป.6 เลยก็จะมีแบ่งช่วงแล้วก็สอนน้องทำกิจกรรม
อืมก็คือ
ซึ่งอันนั้นก็ชอบมากแล้วพอมันเป็นจุดเริ่มต้นของเนี่ยว่าเราชอบตรงนี้เราก็เลยแบบไปแต่ละที่เราก็ไปหมดเลยไปทุกที่เลยว่าถ้าที่กิจกรรมที่มหาลัยมีเมื่อไหร่เราก็ไปเมื่อนั้นถ้าเราว่างนะคะ
อืมก็เหมือนว่าพอเราไปทำเราไปได้ไปลองไปใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับเขามันแล้วพอเวลาเราได้ แบบ
เลยยิ้ม
ได้พลังบวกๆกลับมาว่าเขาแบบเขารู้สึก happy ดีใจกับการมาช่วยเหลือของเรามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าใจฟูเนาะอิ่มใจ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมฟังดูแล้วรู้สึกอยากไปทำบ้างเลยอะ <chuckles>
<laughs>
แล้วมีครั้งไหนไหมอะที่แบบว่าคุณโอไปทำแล้วรู้สึกว่า หรือว่าไปเห็นสถานที่แล้วรู้สึกแบบโอ๊ยสลดใจจังเลย มีบ้างไหม
อืม ก็จะเป็นช่วงมหาลัยค่ะก็จะมีเข้าไปช่วยเหลือพวกชุมชนเหมือนกันค่ะซึ่ง บางบ้านเขาก็ ไม่มีจริงๆเนี่ย เรา รู้ถึงความแบบว่าความเหลื่อมล้ำของแต่ละช่วง ช่วงของคนนะคะว่าอายุเท่านี้แล้วก็กลุ่มนี้มันความรวยความจนมันต่างกันจริงๆนะแล้วบ้านแต่ละบ้านคือแบบ มันมีปัญหา
อืมก็คือ
จริงๆเรา
กลายเป็นว่าการไปทำของการไปทำจิตอาสาของเราก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราก็ได้เห็นความเป็นจริงในสังคม
ใช่เราไปเจอว่า ใช่เห็นความเป็นจริงใช่ค่ะใช่ว่า
มากขึ้นด้วยใช่ไหม
โลกเรามันไม่ได้มีแค่กลุ่มของเรานะที่แบบระดับเดียวกันเรารู้จักแค่นี้แต่จริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันมีมากกว่านั้นเป็น มันเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ตัวเองด้วยค่ะว่า เออเราไม่ได้มีโลกแค่ในโรงเรียนแค่ในมหาลัยเท่านั้นนะ คนที่ลำบากกว่าเราคนที่หนักกว่าเราก็ยังมีแล้ว คือถ้าเราได้ช่วยเขาไม่มากก็น้อยมันก็ทำให้เราก็ดีใจนะขึ้นให้เขาแบบดีขึ้นสักวันสองวันก็ยังดีดีกว่าแบบเขา ไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเจว่า น่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการความรู้สึกดีๆที่เราได้รับกลับมาเนี่ยน่าจะทำให้คุณโอรู้สึกว่า อยากทำต่อเหมือนกลายเป็นว่า
ใช่
เรา คุณโอน่าจะรู้สึกเหมือนเราชอบความรู้สึกเวลาที่ เขาดีใจในการที่เราทำอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้มันมีชีวิตที่ดีขึ้นมีการพัฒนาขึ้นใช่ไหม
ได้ให้ ใช่ ใช่
งั้นเจถามต่อเพราะนอกจากคุณโอนะจะเป็นนักกิจกรรมนักจิตอาสาแล้วเนี่ยคุณโอประกอบปัจจุบันนี้คือประกอบอาชีพเป็นนักแสดงอิสระด้วยอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงได้สนใจในเรื่องของการแสดง
ค่ะก็เริ่มจากที่ว่าตอนจบมหาลัยอะค่ะ
ค่ะ
พอดีว่าคุณพ่อไม่สบายพอดีเราก็เลยต้องไป take care ดูแลเขาอยู่ช่วงประมาณปีกว่าๆเลยแล้วช่วงระยะเวลานั้นอะมันพอจบแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปหางานทำเนาะแต่ว่าในช่วงของเราอะคือเราก็ต้องคอย take care ดูแลคุณพ่อมันก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปแบบ ไม่มีเวลามากพอที่จะไปหางานทำถ้าสมมติไปหางานได้งานแล้วเนี่ยช่วงฝึกงานจะแวะมาหาคุณพ่อทุกอาทิตย์ เพื่อ take care เขาก็ไม่ได้ เราก็เลยเริ่มจากการที่เราได้ไปถ่ายรูป portrait ก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ จะชวนเราไปถ่ายพวกโฆษณา
อ
แล้วพอืเริ่มถ่ายโฆษณาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยงานนี้มัน
ม
match กับชีวิตเราณตอนนั้นแล้วเราก็ชอบในงานนี้ด้วยงานแสดงงาน acting ต่างๆค่ะเราเลยเลือกที่ว่าจะทำในตรงนี้ยาวไปเลยเพราะว่า มันจะมีงานไหนที่สามารถลาหยุดได้วันอาทิตย์ละประมาณ3วัน4วันเพื่อที่จะเข้ามาดูแลคุณพ่อก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องเป็นงานฟรีแลนซ์งานแบบนี้เท่านั้นนะคะแล้วพอเมื่อเราเข้าไปทำตรงนี้แล้วอ่ะเรากลับชื่นชอบกับรักที่จะทำตัวนี้ด้วยเราเลย ยิ่งมีความสุขเข้าไปอีกเราเลยโอเคค่ะเราก็เลยเลือกทางนี้ไปเลยยาวค่ะ
อืม งั้นถามเลยเมื่อกี้เพราะคุณโอมมีการพูดว่าเรารู้สึกพอได้ลองทำแล้วรู้สึกชื่นชอบงั้นจะถามแล้วคุณโอชื่นชอบอะไรในการเป็นนักแสดงอิสระ อัน
ชอบการได้สวมบทบาทต่างๆค่ะ
ค่ะ
การได้รู้ คือบทบาทหนึ่งเนี่ยมันแสดงถึงลักษณะนิสัยของคนความเป็นอยู่ของคน
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะรู้แค่ของตัวเองอ่ะแล้วก็แค่หนึ่งอ่ะแต่ถ้าเราได้สวมบทบาทหลายๆบทบาทอ่ะเราก็ได้รู้ว่าความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมเขาถึงรู้สึกอย่างนี้แล้วเขาต้องแสดงออกไปประมาณไหนถึงจะใช่ในบทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เราได้รู้ เพิ่มมากขึ้น ว่าเอ๊ะ ถ้าเราเนี่ยเราเป็นนักศึกษาเนี่ยเราก็แค่
ค่ะ
นักศึกษาเราก็แค่รู้แค่นี้แต่ถ้าสมมติว่าเราได้รับบทเป็นดีไซเนอร์ล่ะแล้ว
ค่ะ
ดีไซเนอร์เขาคิดยังไงบ้างกระบวนการคิดเขาเป็นยังไงลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงมีลักษณะนิสัยออกนี้ออกมาเราก็ต้องดูว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงเรา มันทำให้เราสนุกกับการได้เรียนรู้ตรงนั้นนะคะแล้วพอเราได้สวมบทบาทเราก็ยิ่งสนุกที่จะได้ลองได้แสดงออกไปอีกเราเลยแบบชอบ
อืมก็คือเหมือนว่าในบทบาทต่างๆเนี่ยเขาต้องมีเรื่องของเขาเรียกว่า background ตัวละครที่ทำให้เรา
ใช่ค่ะใช่
จะเหมือนว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในการที่ เป็นคนอื่น
อืม
แล้วก็ทำให้เราเหมือนได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วย ในเรื่องต่างๆณตรงนั้นใช่ไหมงั้นนอกจากนี้เจพอเจได้ยินมาว่า คุณโอมีความสามารถพิเศษด้วยคือภาษามือ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าอยากรู้มากอันนี้คือจุดเริ่มต้นเกิดจากอะไรทำไมคุณโอถึงเลือกไปเรียนเกี่ยวกับภาษามือ
ค่ะ ไม่ได้เรียนมาค่ะ
ไม่ได้เรียน
คือต้องบอกก่อนว่า
โอเค
ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของหนู
ค่ะ
หูหนวกทั้งคู่
อ๋อค่ะ
เขาเป็นคนใบ้อะค่ะพูดไม่ได้ทั้งคู่ฉะนั้น
ค่ะ
ภาษาที่เราจะสามารถคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ก็คือภาษามือเท่านั้น
ค่ะ
มันคือ ภาษาที่เราไว้คุยกับพ่อแม่
อืมก็คือเหมือนเราก็เลยได้ใช้เราก็ได้ใช้ของมาโดยตลอดถูกไหม
เลย ใช่ค่ะ
แล้วความสามารถ ภาษาที่เป็นภาษามือของคุณโอเนี่ยคุณโอได้มีการนำไปใช้ในการทำกิจกรรมหรือว่าการไปทำกิจกรรมหรือว่าการไปเป็นนักจิตอาสาอะไรบ้างไหม
มีค่ะคือในการลงพื้นที่แต่ละที่ค่ะบางทีเขาก็จะมีคนที่เป็นคนพิการหูหนวกเหมือนกัน
ค่ะ
คือมันไม่มีใครที่สามารถแบบสื่อสารกับเขาได้เลยเราเป็นตัวกลางที่สามารถสื่อสารกับเขาได้เราบอกความต้องการของเขาได้เราคุยกับเขาได้ว่าเขาต้องการอะไร เขารู้สึกยังไงบ้างแล้วเราสามารถเป็นตัวกลางที่ สื่อสารกับทางพี่ๆที่เขาเป็นทีมงานหรือทาง หรือว่าถ้าสมมติในโหมดของจิตอาสานะคะหรือไม่ก็ข้างนอกที่เราไปเจอเขาแล้วเขาลำบากที่ว่า เขาจะสื่อสารกับพ่อค้าแม่ค้ายังไงอ่ะเราก็เข้าไปช่วยเลยค่ะว่าเขาต้องการอะไรอยากจะสื่อสารกับเขายังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมัน คุยแล้วมันไม่ตรงกันนะคะนึกได้แต่เป็นภาษามือคือคุยได้คุยอย่างเงี้ยแล้วเวลาคุยกันเราเข้าใจกันใช่ไหมคะแต่ว่าภาษามืออ่ะคือเวลาคุยแล้ว เข้าใจ ภาพอย่างนึงเข้าใจไปอีกอย่างนึงความเข้าใจมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาปรับความเข้าใจเขาว่าเนี่ยสิ่งนี้นะที่เขาต้องการมันเป็นอย่างนี้รูปแบบอย่างนี้นะคุณมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเป็นล่ามให้เขานั่นเอง
คุณโอไหนๆก็พูดถึงเรื่องของภาษามือแล้วอยากให้คุณโอช่วยสอนภาษามือสักเล็กน้อยเป็นภาษามือง่ายๆก็ได้ค่ะเผื่อว่าเราจะไปเจอใครที่เขาต้องการความช่วยเหลือเราจะได้ไปใช้สื่อสารกับเขาได้บ้างเล็กๆน้อย
งั้นเดี๋ยวโอสอนเป็นคำง่ายๆเนาะเอาไว้ชมคนก่อนละกันเนาะ
ๆค่ะ
ก็การอื่นก็คือสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างนี้สวัสดีมือแตะที่หัวอะไร
ข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
สวัสดี ได้ค่ะข้างขวาค่ะข้างขวา
ข้างขวาโอเคอย่างนี้สวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะหรือไม่ก็สวัสดีปกติอย่างนี้ก็ได้อันนี้
อ๋ออย่างโอเคก็เข้าใจเหมือนกันเป็นเข้าใจตรงกันในส่วนนี้
ทั้งคู่ ค่ะ แล้วถ้าจะชมนะคะชมเจนเนาะก็คือคุณน่ารักจังเลย
โอ้ <laughs> <chuckles> อย่างนี้คุณน่ารักจังเลย
เชียร์เชียร์เชียร์
ชมชมชมคุณโอคืนเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แก้มว่า ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเด็กๆน่ารักเนาะที่เราจะเห็นเนาะมันก็จะมีแบบ
ค่ะ
feel แบบแก้มแดง
อ๋อ
เขาก็ดึงจุดนั้นมาแล้วก็เป็นแบบตรงนี้แก้มแดงน่ารัก
ก็ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณน่ารักจังเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อุ๊ยตายแล้วใจฟูใจฟูว่าคุณโอชม <laughs>
แล้วก็สวยหล่อเนาะ
ค่ะ
เวลาชมคนนะคะก็สวยอย่างนี้สวย
ค่ะ
กวาดไปข้างหน้าแล้วก็ดี
อย่างนี้ ก็คือกวาดมาอย่างนี้แล้วก็ ทำมือเยี่ยมอย่างนี้
สวยใช่ ใช่
อันนี้ก็คือได้หมดเลยทั้งสวยและหล่อถูกไหมคะ
สวย แล้วก็หล่อจะเป็น2นิ้วค่ะใช้2นิ้วนี้
ค่ะ
หมุนไปที่นี้หล่อ
อ๋อก็คือถ้าหล่อก็คือใช้สองนิ้วแทน
หล่อใช่สวยกับหล่อ
เอาล่ะเราวันนี้เราก็คือมีภาษามือพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเอาไว้ไปชมคนอื่นให้ใจฟูกันแล้วนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณโอมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าเหมือนภาษามือที่คุณโอก็คือได้ใช้อยู่แล้วโดยตลอดเราไม่ได้ใช้แค่กับในครอบครัวของเรากลายเป็นว่าเราเอามาใช้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ น่าสนใจมากเลยคุณโอวันนี้คุณโอเจต้องขอบคุณคุณโอมากเลยนะคะคุณโอมาแชร์ประสบการณ์หลายอย่างเลยแล้วก็ รู้สึกว่าคุณโอเป็นคนมีพลังบวกมากๆเลยอะ สุดท้ายนี้คุณโออยากฝากอะไรไหมถึงน้องๆที่สนใจในการทำอยากจะเป็นอาชีพนักแสดง แบบคุณโอบ้าง
จะฝากอะไรไหมก็ต้องบอกว่าใครที่มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงอ่ะทุกคนสามารถเป็นได้ค่ะไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไง
ค่ะ
แค่อยู่มีใจรักที่อยากจะเป็นแล้วช่องทางต่างๆอ่ะมันมีเยอะเลยค่ะทั้งใน Facebook ใน IG ทั้งทางโปรโมทตัวเองเยอะมากไม่ต้องกลัวที่ว่า ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นไม่ได้ค่ะ แค่ลองทำเท่านั้นก็สามารถเป็นได้
พลังบวกมากอะวันนี้จริงๆเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีแล้วก็โลกสดใสโลกสดใสมากๆเลยวันนี้คุณโอต้องขอบคุณมากเลยนะคะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆรวมถึงว่าทำให้เห็นว่าการทำจิตอาสาเนี่ยมันไม่ได้แค่ช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นการ เหมือนช่วยให้จิตใจเรารู้สึก อิ่มรู้สึกเต็มรู้สึกฟูได้ด้วยไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอมากนะคะที่อุตส่าห์สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับทาง The Study Time ของเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะคุณโอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ พอได้พูดคุยกับเธอแล้วนะคะเรียกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ใช้เวลาว่างได้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะแล้วทั้งเรื่องของการเรียนการทำกิจกรรมนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเธอต้องพูดเลยค่ะว่าเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ใน ของ The Study Time Story นะคะใน EP หน้านะคะเจจะพาเพื่อนๆไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจท่านไหนอีกเนี่ยก็ติดตามรายการนะคะได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา 2 ทุ่มตรงนะคะได้ทางเพจ The Study Time แล้วก็ The State Time ค่ะแล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time และ The State Time นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ